เอาไอติมแม่ให้หมากินได้ยังไงแล้วก็ไม่ถามแม่ก่อนเลย ไม่ต้องบิดหน้าหนีแม่เลย แม่กำลังบอกน้องอยู่ ต่อไปถ้าพี่เอาให้กินห้ามกินนะไอติมผีเสื้อเนี่ย อันเนี้ยรู้ไหม ไม่ต้องมาบีบน้ำตาใส่แม่เลย บ่นแค่นี้ทำเป็นบีบน้ำตาหันหน้าหนีอีก ดื้อจังเลยนะทั้งพี่ทั้งน้องเลย ว่าแล้วพี่ยังเอาให้น้องกินอีก พูดอยู่บอกอยู่ยังมาหัวเราะใส่แบบนี้มันต้องเจอฝ่ามืออรหันต์
ดีไซน์ทีวี กินไอติมดีกว่า ใส่ไหม ใส่ไหมกินไอติมไหม เอาอันไหนให้ใส่ไหมดีนะ อันนี้ละกัน แต่อันนี้ของเรา ให้ใส่ไหมกินครึ่งเดียวก็พอเดี๋ยวจะเยอะเกินไป ป้าใส่ไหมไปกินไอติมกัน มาใส่ไหมมากินไอติมกับพี่แล้ว ตรงนี้ มากินแล้ว อากินเลยไอติมผีเสื้ออร่อยไหมใส่ไหม ใส่ไหมกินเลย อร่อยไหม อากาศร้อนๆกินไอติมสดชื่นเนาะใส่ไหมเนาะ ไอติมผีเสื้อพี่ก็ชอบกินนะแม่ก็ชอบกิน หนูก็ชอบกินเหมือนกันเหรอสายไหม
ดีไซน์ทำอะไรกันอยู่ลูก
กินไอติมกับสายไหมค่ะ
ใส่ไหมก็กินเหรอ ดีไซน์ใส่ไหมกินไอติมอะไรอะ
ผีเสื้อค่ะ
เฮ้ยดีไซน์ไอติมผีเสื้อมันไอติมโปรดแม่เนี่ยเอามาให้ใส่ไหมกินได้ยังไง
เอาให้สายไหมกินต่อ
ดีไซน์
อะไร
ไอติมมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เอาแท่งอื่นให้สายไหมกินล่ะ
เอาแต่ไอติมมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนี่ในตู้เย็นอีกอะค่ะแม่
แต่แม่ชอบกินไอติมผีเสื้อหนูก็รู้นี่
แต่อีกครึ่งนึงมันก็มีอยู่นะคะ
มันก็แค่ครึ่งเดียวเองมันไม่พอ เอาไอติมแม่ให้หมากินได้ยังไงแล้วก็ไม่ถามแม่ก่อนเลย
แม่ก็กินแท่งอื่นก็ได้
ไม่แม่จะกินไอติมผีเสื้อหนูก็รู้ว่าแม่ชอบกินไอติมผีเสื้อสายไหมอีกไม่รู้เรื่องเลยหยุดกินเลยนะมันไอติมแม่ นี่ มากินไอติมแม่ได้ยังไงอันนี้มันของแม่
อย่าทำหนู อย่าทำน้องหนู
ดื้อนี่ทั้งพี่ทั้งน้องไม่รู้เรื่องเลย
อย่าทำน้องหนู
ไม่ต้องเลยปล่อยมา สายไหม อันนี้ไอติมแม่นะจำไว้ต่อไปห้ามกิน สายไหมต้องกินอันอื่นอันนี้ของแม่ห้ามกิน พี่ก็เหมือนกัน ห้ามเอาไอติมของแม่ให้น้องกินไม่อันนี้แม่ไม่ชอบ เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจก็ได้
นะ ว่าให้บ่นให้ยังไม่เข้าใจอีกยังไม่รู้เรื่องเหรอทำไมดื้อกันจังเลยฟังแม่นะต่อไปห้ามกินไอติมผีเสื้อของแม่ ไม่ต้องบิดหน้าหนีแม่เลยแม่กำลังบอกน้องอยู่ ต่อไปถ้าพี่เอาให้กินห้ามกินนะไอติมผีเสื้อเนี่ยอันเนี้ยรู้ไหมกินอันอื่นอันนี้กินไม่ได้รู้หรือเปล่าอันนี้มันของแม่ ไม่ต้องมาบีบน้ำตาใส่แม่เลย บ่นแค่นี้ทำเป็นบีบน้ำตาหันหน้าหนีอีกดื้อจังเลยนะทั้งพี่ทั้งน้องเลย อะว่าแล้วพี่ยังให้น้องกินอีก พูดอยู่บอกอยู่ยังมาหัวเราะใส่แบบนี้มันต้องเจอฝ่ามืออรหันต์
ฝ่ามืออรหันต์
เฮ้ยนี่เราฝันไปแล้วเนี่ยแต่ทำไม เรารู้สึกแบบเหมือนได้กินไอติมจริงๆเลยอะ ยังหวานติดปากอยู่เลย
อ้าวดีไซน์ตื่นแล้วเหรอลูก
แม่คะเมื่อกี้หนูฝันด้วยค่ะ
ฝันว่าอะไรคะ
ฝันว่าหนูไปกินไอติมแล้วก็กินไอติมกับสายไหมแล้วหนูก็โดนฝ่ามืออรหันต์แม่ค่ะ
ไม่ได้ฝันหรอกลูกเรื่องจริงเฮ้ยดีไซน์ดีไซน์เป็นอะไรอะลูก เฮ้ยถึงกับสลบเลยเหรอ เฮ้ยแม่ยังไม่ได้ตีโดนเลยนะสลบได้ไงเฮ้ย ไปนอนในบ้านไปนอนในบ้านค่ะไปลุกขึ้นอะไรกันฝ่ามืออรหันต์แม่ยังไม่ทันจะประทับลงที่หน้าเลยสลบเลยเหรอใช่ไหมล่ะ แบบนี้โดนฝ่ามืออรหันต์อีกทีดีไหม ไปนอนในบ้านแค่นี้ทำเป็นสลบถ้าโดนจริงๆเนี่ยรับรองกระอักเลือดตายแน่ๆ ไม่ต้องทำเป็นสลบลุกขึ้นมาก่อนมานี่ แต่ว่าไม่ได้โดนฝ่ามืออรหันต์แม่นะ หนูว่าสลบไปก่อนที่จะโดนฝ่ามืออรหันต์แม่อีก ทำไมหรอฝ่ามืออรหันต์แม่มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
จะไม่ให้น่ากลัวได้ยังไงล่ะก็แม่ตัวใหญ่อย่างกับช้างน้ำ
ฮึว่าไงนะลูกอะไรใครช้างน้ำ
เปล่าๆค่ะไม่มีอะไรค่ะ
เดี๋ยวจะไปไหน นี่นะคะทุกคนสำหรับเรื่องราวที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่ก็เป็นเพียงละครสั้นสนุกสนานเท่านั้นนะรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>